สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณริมถนนรัชดาภิเษก บริเวณซอย1ก็จะพามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างผิวจราจร ปรับปรุงทางเท้า ซึ่งเป็นงานต่อเนื่องจากโครงการก่อสร้างทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ รถตรงนี้นะครับมุ่งหน้ามาจากแยกมไหสวรรค์ คลิปนี้ผมจะพาดูนะครับตั้งแต่ช่วงรัชดาซอย1ไปจนถึงแถวหน้าเดอะมอลล์ซึ่งใกล้ๆกับแยกรัชดาราชพฤกษ์ ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการก่อสร้างผิวจราจรและทางเท้า ตอนแรกก็นึกว่าจะจบโดยเร็วนะครับสำหรับอุโมงค์ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ ไปไปมาๆงานก่อสร้างทางเท้าแล้วก็พื้นผิวจราจรก็ทำให้รถติดนะครับหนักหนาสาหัสไม่แพ้กัน ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยแถวซอยรัชดาซอย5รถที่วิ่งมาจากแยกมไหสวรรค์นะครับมุ่งหน้าไปแยกราชพฤกษ์ก็มีการก่อสร้าง2ช่องจราจรนะครับ ชิดทางเท้า แล้วก็ในฝั่งกลับกันนะครับรถที่มาจากแยกราชพฤกษ์จะมุ่งหน้าไปทางแยกมไหสวรรค์มีการก่อสร้างไปได้3ช่องจราจรชิดเกาะกลางนะครับยังเหลืออีก1ช่องที่อยู่ด้านชิดทางเท้ากำลังมีการก่อสร้างอยู่ โครงการก่อสร้างทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ เป็นโครงการที่ต้องมีการรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคที่เป็นอุปสรรคและก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคให้สมบูรณ์ไปพร้อมกับโครงการ ได้แก่ท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวง ท่อประธานและท่อจ่ายน้ำของการประปานครหลวง จึงเป็นเหตุให้ทางเท้าและถนนระดับราบข้างทางลอดได้รับความเสียหาย จึงมีความจำเป็นต้องรื้อทางเท้าและผิวจราจรเดิมที่เสียหายออกและก่อสร้างทางเท้าพร้อมผิวจราจรข้างทางลอดใหม่ ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบด้านการจราจรและความไม่สะดวกระหว่างการดำเนินการ ทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้ประสานความร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวงการประปานครหลวง และสถานีตำรวจนครบาลท้องที่มาโดยลำดับในการบริหารจัดการพื้นที่การปิดเบี่ยงจราจรการปรับวิธีการทำงาน ให้สอดคล้องตามกายภาพของพื้นที่เพื่อลดผลกระทบด้านการจราจรให้กับประชาชน โดยสำนักการโยธาได้ประสานความร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวงและการประปานครหลวง เร่งรัดผู้รับจ้างให้ดำเนินการก่อสร้างทางเท้าและผิวจราจรถาวร ข้างทางลอดตลอดแนวโครงการให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ ด้านหน้าผมนะครับก็เป็นปากอุโมงค์ ในฝั่งเดอะมอลล์ ปากอุโมงค์ทางเข้าออกนะครับก็มีอยู่2ด้านนะแยกรัชดาราชพฤกษ์อยู่ตรงกลางนะครับจะมีอยู่ฝั่งด้านคลองมะกอกใหญ่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ด้านศูนย์การค้าเดอะมอลล์ ตรงนี้ก็เป็นปากอุโมงค์ในฝั่งเดอะมอลล์ ด้านข้างของปากอุโมงค์นะครับตอนนี้มีการก่อสร้าง พื้นผิวจราจรอยู่ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ซึ่งเป็นสะพานลอยหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์ ด้านขวาเป็นรถที่มุ่งหน้าไปทางแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับส่วนด้านซ้ายเป็นศูนย์การค้าเดอะมอลล์ ตรงด้านหน้าเดอะมอลล์เนี่ยก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับ ตอนนี้ป้ายรถเมล์ก็หยุดใช้ชั่วคราวเพราะว่ามีการก่อสร้างอยู่ด้านหน้าป้ายรถเมล์นะครับ ผู้โดยสารก็จึง ขยับเลื่อนไปอีกหน่อยนึง ทางเข้าออกนะครับหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์ เขามีการนำ barrier นะครับมากั้นให้รถวิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์ก็ยังมีรถนะครับที่วิ่งเข้ามาแล้วก็มาแทรกขวา ทำให้รถที่วิ่งทางตรงเนี่ย ก็ติดขัดกันนะครับ ตรงสะพานลอยก็จะมีตลาดนะครับเป็นตลาดเดินเล่น ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์การค้าเดอะมอลล์ ก็เป็นตลาดที่ เกิดขึ้นมาในช่วงสถานการณ์โควิดพอดีเลยผมนึกว่าเขาจะถอดใจนะ ก็จัดยาวมาถึงตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าฝ่าฟันอย่างหนักเลยนะครับ ดูแล้วนะครับงานก่อสร้างยังเหลือเยอะนะ โดยเฉพาะฝั่งรถมาจากแยกหมายสวรรค์นะครับจะมุ่งหน้าแยกรัชดาราชพฤกษ์เนี่ยผมเห็นยังมีการก่อสร้างอีกเยอะ ดูแล้วไม่น่าจะเสร็จตามกำหนดนะก็มีการแจ้งมานะครับจะให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคม 2516 นี้ ดูแล้วงานยังเหลืออีกเยอะเลย งานอุโมงค์ก็เสร็จไปนานแล้วก็คิดว่าการปรับผิวจราจรแล้วก็ทำทางเท้าไม่น่าจะนานเท่าไหร่พอเคลิ้มไปหน่อยนึงนะ เริ่มอืดแล้ว ต้องกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง คงต้องมีงานให้ทำคลิปอีกหลายตอนเลยตรงนี้ นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ งานปรับปรุงพื้นผิวจราจร และการปรับปรุงทางเท้าโครงการก่อสร้างอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา มีความสุขกับวันสงกรานต์สวัสดีครับ